น้ำเรื่องมองหน่อย ทันไหม ไหว ไหวต้องไหวยิ้มเลยยิ้มสวยค่ะ สวยยิ้มยิ้ม
ยกมือ ด้ามเลยด้ามเลยลูกเออ นั่นแหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม็กยังรอโยนก่อนมันปิดไปแล้วแม็ก ใจเย็นยิ้มไว้ยิ้มไว้ น้ำใจมันแน่วแน่มีแต่กำมลจะเป็น
เสร็จสิ้นการเคลื่อนขบวนพาเหรด ก็จะมี แค่ชื่อชุดการแสดง เมื่อเสร็จสิ้นการแสดงก็จะเป็นไปยังสตาฟที่ดูแลปอมปอมเชียร์ของสามคณะสี
นะแต่ว่าไม่ออกนอกแถวนะครับ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า
กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนใน มีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นอกจากนี้ยังมีการประกวดกองเชียร์และขบวนพาเหรด เพื่อในการปฏิบัติงานของนักเรียน การจัดการแข่งขันไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้